สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับ เราเจอกันสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับ 1 ชั่วโมง พบกับครูต้อคนเดิมนะครับ เรียนด้วยกัน 2 สัปดาห์นะครับ เจอกับสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ต้องเรียนแบบออนไลน์นะครับ on hand on demand นะครับ เรียนแบบต่างๆที่บ้านนะครับ เอามาพูดถึงวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ครูได้พูดถึงเรื่องของการศึกษานะครับ การศึกษาประวัติศาสตร์ไทยโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็จะเริ่มเลยนะครับ ครูก็จะทบทวนความรู้เดิมจากชั่วโมงที่แล้วก่อนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วที่เราได้เรียนด้วยกันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงวิธีการทางประวัติศาสตร์ การศึกษาประวัติศาสตร์ไทยโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์คืออะไร ไปดูกันนะครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์หมายถึงขั้นตอนหรือวิธีการที่ใช้ในการศึกษา หรือว่าสืบค้นข้อมูลเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ในอดีตนะครับ ที่มีความสำคัญมีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์นะครับ โดยอาศัยจากเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ พูดง่ายๆก็คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษร หรือหลักฐานอื่นๆนะครับ เช่นภาพถ่าย วีดิทัศน์นะครับ เพื่อให้ข้อมูลที่ได้มีความถูกต้อง และชัดเจนที่สุดนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกทีหนึ่ง อันนี้เอาความหมายไปก่อนนะครับ ความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ก็คือขั้นตอนหรือวิธีการที่ใช้ในการศึกษาข้อมูลนะครับ โดยอาศัยการศึกษาจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ทีนี้ไปดูนะครับ เขาบอกว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์มีอยู่ 5 ขั้นตอนนี่นะครับ 5 ขั้นตอน 5 ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูได้พูดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ว่า 5 ขั้นตอนมีอะไรบ้าง วันนี้ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่1นะการกำหนดหัวข้อที่จะศึกษานะครับ ขั้นตอนที่ 2 การตรวจสอบการรวบรวมข้อมูลนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ใช่การตรวจสอบ ขั้นที่ 2 คือการรวบรวมข้อมูลและหลักฐาน ขั้นที่ 3 การตรวจสอบข้อมูล ขั้นที่ 4 การสรุปความรู้ ขั้นที่ 5 การนำเสนอนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการทางประวัติศาสตร์นะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนทำไมต้องมีวิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษา การใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ก็จะทำให้เราศึกษาประวัติศาสตร์อย่างมีความน่าเชื่อถือ มีระบบระเบียบนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนนะ จะทำให้ได้ผลลัพธ์หรือว่าได้ข้อมูลที่มีความเชื่อถือ เป็นข้อมูลที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ เอาต่อไปนะครับ ต่อไปไปดูรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนนะครับ ขั้นที่1นะครับ อันนี้ได้เรียนไปแล้วนะการกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา ก็เป็นการตั้งคำถามนะครับ เป็นการตั้งคำถามหรือกำหนดหัวเรื่องที่สนใจนะครับ ที่เราต้องการศึกษาค้นคว้านะครับ เช่นความเป็นมาของจังหวัดเชียงใหม่ เครื่องแต่งกายของคนในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ วัดสำคัญนะความเป็นมาของชาติไทยนะครับ ในหัวข้อที่1นะครับ การกำหนดหัวข้อที่จะศึกษานี้นะครับ เราก็จะเป็นการตั้งประเด็น เป็นการตั้งคำถามนะครับ ว่าเรานั้นจะศึกษาอะไรนี่นะครับ ศึกษาช่วงเวลาใด สมัยใด อะไรครับ เพราะเหตุใด เพราะเหตุใดจึงศึกษานะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นการตั้งคำถามนะตั้งประเด็นนะครับ ในขั้นตอนที่1ก็จะช่วยให้เรากำหนดขอบเขตที่เราจะศึกษาได้ชัดเจนนะอันนี้เรียนไปแล้วนะครับ ขออนุญาตผ่านเลยนะครับอ้าวกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่1นะให้นักเรียนกำหนดหัวข้อในการศึกษาประวัติศาสตร์มา5ข้อ ครูให้นักเรียนทำแล้วนะครับ ทุกห้อง5ข้อนะครับ หลายห้องก็กำหนดหัวข้อประวัติศาสตร์กำหนดหัวข้อในการศึกษาประวัติศาสตร์ได้อย่างน่าสนใจนะครับ ที่ครูให้ทำเป็นการศึกษาเป็นการกำหนดหัวข้อในการศึกษาประวัติศาสตร์ภายในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อันนี้เป็นการฝึกนะครับนักเรียนครับเป็นการฝึกการกำหนดหัวข้อนะครับ5ข้อ อันนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เรียบร้อยไปแล้วผ่านนะครับ ต่อไปมาดูขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่2คือการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานนะครับ เมื่อเรากำหนดข้อคำถามหรือว่าหัวข้อในขั้นตอนที่1ไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่จะศึกษานะครับ จากหลักฐานประเภทต่างๆนะทั้งจากหลักฐานที่เป็นหลักฐานชั้นต้นนะหลักฐานชั้นรองนะครับ หลักฐานชั้นต้นคืออะไร หลักฐานชั้นต้นก็คือหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับเหตุการณ์นั้นๆนะครับ เช่นภาพถ่าย นะครับ ภาพถ่ายอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ หลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นรองก็คือหลักฐานที่เขาสร้างขึ้นมาภายหลังนะครับ เช่นหนังสือต่างๆ หนังสือที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ต่างๆ ที่เขาเขียนหรือว่าเรียบเรียงขึ้นมาภายหลังนะครับ หรือจะเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะเปลี่ยนสีก่อนนะครับ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หรือว่าหลักฐานที่มันเป็นตัวอักษรตัวหนังสือนะครับ และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เมื่อกำหนดหัวข้อแล้ว เราก็ต้องมาศึกษาจากหลักฐานมาหาหลักฐานนะครับ ทีนี้ไปดูรายละเอียด เกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรมีอะไรบ้างตัวอย่างนะครับ จารึกนะครับ จารึก การจารึกลงบนวัสดุต่างๆนะครับ เช่นจารึกลงบนหิน ก็เรียกว่าศิลาจารึกนะครับ นี่ตัวอย่างนะครับ ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะครับ จารึกลงบนแผ่นทอง เราเรียกว่าจารึกลานทอง จารึกลงบนแผ่นเงิน เราก็เรียกว่าจารึกลานเงินนะครับ นะ ต่อไปบันทึกนะครับ จดหมายเหตุร่วมสมัย นะตำนาน พงศาวดารนะครับ ตำนานนะครับนักเรียนตำนานนี่ จะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะครับ หลักฐานประเภทนี้ ตำนานนี่ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่เติมแต่งนะครับ สิ่งที่เติมแต่ง 70% เป็นความจริงเพียง 30% นะครับ ตำนาน ส่วนพงศาวดารพงศาวดารก็จะเป็นหลักฐานที่มีความเกี่ยวข้องกับความเป็นมาของประเทศ เป็นหลักฐานที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ นะครับ วรรณกรรมต่างๆนะบันทึกความทรงจำ เอกสารทางราชการ หนังสือพิมพ์ กฎหมายงานวิจัยนะครับ งานพิมพ์ทางประวัติศาสตร์เป็นต้นนะทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้นะครับนักเรียนครับ ล้วนแต่เป็นหลักฐานที่มันเป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือเป็นข้อความนะครับ เป็นตัวอักษรทั้งสิ้นนะครับ เราเรียกว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะครับอ้าวมาดูในตัวหนังสือสีเขียวนะครับ ผนังถ้ำนักเรียนครับ ผนังถ้ำที่เป็นรูปวาดนะภาพวาดผนังถ้ำนะครับ ถ้าสามารถแปลความหมายจากรูปภาพนั้นได้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะครับ อันนี้ก็มีข้อ ข้อยกเว้นนะครับ ข้อแตกต่างนะครับ เล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ผ่านนะครับผ่านต่อไปหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับก็คือไม่ใช่ตัวหนังสือไม่ใช่ตัวอักษร มีอะไรบ้าง นะหลักฐานทางโบราณคดี หลักฐานจากการบอกเล่านะ การสัมภาษณ์ หลักฐานด้านศิลปกรรมนะครับ หลักฐานด้านศิลปกรรมก็คือด้านงานศิลปะต่างๆนะครับ การ วาดการปั้นนะครับ หลักฐานทางสถาปัตยกรรมนะครับสิ่งก่อสร้างต่างๆหลักฐานทางนาฏกรรม ทางนาฏกรรมก็อย่างเช่นการแสดง ละครการเต้นการรำนะครับ นะหลักฐานแบบดนตรีนะครับหลักฐานประเภทดนตรี หลักฐานทางมนุษยวิทยาสังคมวิทยาเช่น ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับคติความเชื่อ วิถีชีวิตนะครับการดำรงชีวิตของชนกลุ่มต่างๆ นะครับกำแพงเมืองนะเมืองโบราณโครงกระดูกมนุษย์ นับว่าเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับนะทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้นะครับนะที่ครูวงกลมนี้ครับเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือไม่ใช่ตัวหนังสือ นะครับ นะในจุดนี้ต้องดูให้ดีนะครับนะหน้านี้นะครับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ว่ามีอะไรบ้างนะครับหน้านี้ก็เหมือนกันนะครับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรดูให้ดีนะครับเดี๋ยวเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์จะมีงานให้นักเรียนได้ทำนะครับ อันนี้ผ่านไปก่อนนะครับ มาดูขั้นตอนที่3นะครับขั้นตอนที่3การตรวจสอบข้อมูลและหลักฐานนะครับหรือเราเรียกอีกอย่างนึงว่าการวิเคราะห์นะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการวิเคราะห์ หลักฐาน นี่นะครับการตรวจสอบข้อมูลและหลักฐานนะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการวิเคราะห์นะครับ เป็นการประเมินความน่าเชื่อถือความถูกต้องของข้อมูลหรือว่าหลักฐานที่เรารวบรวมได้นะครับ ว่าหลักฐานนั้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ นะ มีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ นะเช่นอะไรบ้างครับเช่นหนังสือที่นำมาใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาประวัติศาสตร์ เป็นหลักฐานประเภทใด หลักฐานที่ได้มา ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงหรือว่าขัดแย้งกันเองหรือไม่นะอันนี้เราเอามาวิเคราะห์นะครับเรามาตรวจสอบ ใครเป็นผู้เขียน ผู้เขียนนั้นมีความรู้ในเรื่องนั้นหรือไม่มีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ผู้เขียนมีความเป็นกลาง หรือนำความคิดของตนเองมาเขียนหรือไม่นะครับนะ พูดง่ายๆก็คือผู้เขียนมีอคติหรือไม่นะครับในการเขียน นะอันนี้ก็คือการวิเคราะห์หรือว่าการตรวจสอบข้อมูลนะการวิเคราะห์หรือการตรวจสอบข้อมูลนะครับ สรุปก็คือในขั้นตอนนี้ก็คือการตรวจสอบนะการประเมินความน่าเชื่อถือนะครับ นะ การประเมินคุณค่า นี่ การประเมินคุณค่านะครับ ว่ามีเหตุมีผลอย่างไรมีความเป็นกลางหรือไม่มีอคติหรือไม่ อันนี้ก็คือการตรวจสอบข้อมูลหรือการ ตรวจสอบข้อมูลหรือว่าการวิเคราะห์หลักฐานนะครับอยู่ในขั้นตอนที่3นะ เอ้า ทีนี้ มา ไล่เรียงกันใหม่นะครับขั้นตอนที่1การกำหนดหัวข้อนะครับหัวข้อที่เราสนใจ ขั้นตอนที่1นะกำหนดหัวข้อขั้นตอนที่2เรารวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่3เรานำข้อมูลจากขั้นตอนที่2นะครับ มาทำการตรวจสอบและวิเคราะห์หลักฐานนะ ต่อไปนะครับไปดูขั้นตอนที่4ขั้นตอนที่4เป็นการสรุปความรู้นะครับเป็นการสรุปความรู้หรือว่าสรุป ข้อเท็จจริง นะ เป็นการสรุปความรู้หรือการสรุปข้อเท็จจริงคืออะไรคือการนำข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบหรือว่าการวิเคราะห์นะครับมาทำการศึกษาเนื้อหา และสรุปข้อมูลที่รวบรวมได้ คือหลักฐานนั้นมีเรื่องราวมีความเป็นมาหรือเหตุการณ์อย่างไร นะมีบุคคลใดบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีปัจจัยใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ หรือเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก่อให้เกิดผลอย่างไร นะครับ หลังจากนั้นก็นำความรู้ที่ได้มาสรุปเป็นเรื่องราวนะเอามาเขียนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แล้วก็เรียงลำดับเหตุการณ์ช่วงเวลาก่อนหลังนะครับ มีหลักฐานอะไรมาอ้างอิงก็เขียนลงไปนะครับนะ เอาในขั้นตอนที่4นะครับขั้นตอนที่4ขั้นตอนนี้ก็คือ เป็นการคัดเลือกข้อเท็จจริงนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับนะ เป็นการคัดเลือกข้อเท็จจริงอย่างเคร่งครัด ว่าหลักฐานที่เราได้มานั้นนะครับ อันไหนจริงอันไหนไม่จริงนะครับอันไหนเป็นความจริงอันไหนเป็นความเท็จ อันที่เป็นความเท็จเราก็ตัดทิ้งไปเหลือไว้เฉพาะที่เป็นความจริงนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นก็นำประเด็นมา เรียบเรียงนะครับมาสรุปนะโอเค ตอนนี้ผ่านนะครับขั้นตอนที่4ผ่านเลยนะครับเป็นการสรุปความรู้นะ1กำหนดหัวข้อ2รวบรวมหลักฐาน3ตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลแล้วมาขั้นตอนที่4นำข้อมูลมาสรุปนะครับขั้นตอนที่5 ขั้นตอนที่ 5 เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ก็คือการนำเสนอนะครับ การนำเสนอก็คือการนำเรื่องราวที่ได้นะครับ มาเรียบเรียงเพื่อนำเสนอในรูปแบบต่างๆนะ อาจจะเป็นการเขียนเรียงความ การเขียนเรียงความ การเล่าเรื่องนะครับ การจัดนิทรรศการนะครับ โอ้ เยอะแยะนะครับ มีอะไรอีกบ้างครับ เขียนเรียงความเล่าเรื่องจัดนิทรรศการ หรือจะนำเสนอเป็นรูปแบบวิดีโอนะ อาจจะเขียนเป็นหนังสือก็ได้นะครับ หนังสือ บทความนะ อะไรอีกครับนักเรียนครับ เยอะแยะนะครับที่เป็นการนำเสนอนะครับ นะ นะครับ โดยการนำเสนอนะครับนักเรียน การนำเสนอความคิดเห็นนะครับ อย่างเป็นเหตุเป็นผล มีหลักฐานอ้างอิงเชื่อถือได้นะนำเสนอด้วยความเป็นกลางนะครับ ไม่อคตินะครับ นะ ไม่อคติกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับ ศึกษามาได้ความจริงอย่างไรก็ต้องนำเสนออย่างนั้นนะครับนะ โอเค อันนี้ก็คือขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ ทั้ง 5 ขั้นตอนนะครับ ที่ครูได้นำเสนอในวันนี้นะครับ เอางานที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้นะครับ กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่ 2.1 นะคำชี้แจงให้นักเรียนยกตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรมา 5 ตัวอย่างนะครับ ก็ให้นักเรียนทำในรูปแบบแผนผังความคิดนะครับ ทำลงในสมุดนะ เขียนมา 5 อย่างพอครับ ทำเป็นแผนผังความคิดนะครับ สามารถออกแบบแล้วก็ตกแต่งนะครับ ได้ตามความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนนะครับ ระบายสีให้สวยงามทำลงในสมุดนะครับ แนวตั้งนะครับนะกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่ 2.1 ก็ทำ1หน้านะครับทำหน้าเดียวนะครับ แล้วก็กิจกรรมการเรียนรู้ที่ 2.2 ก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่เป็นการยกตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ มา 5 ตัวอย่างเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำอีกหน้าหนึ่งของสมุดนะครับ กิจกรรม 2.1 ก็ทำอีกหน้าหนึ่ง 2.2 ก็ทำอีกหน้าหนึ่งนะครับ นักเรียนเขียนตัวหนังสืออย่าให้มันเล็กเกินไปนะครับ อย่าให้มันใหญ่จนเกินไป นักเรียนเขียนให้ครูอ่านออกนะครับ ไม่ใช่ให้ตนเองอ่านออก บางครั้งมาส่งแล้วครูอ่านไม่ออกนะครับ ของบางคนนะครับ ตัวหนังสือเทพเหลือเกินนะครับ อ่านไม่ออกนะทำมาก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ 2 งานนะครับ 2.1 แล้วก็ 2.2 นะครับ แล้วค่อยนำมาส่งครูในวันที่เราเปิดเรียนปกตินะครับ หรือใครจะถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับนะถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มก็ได้ โอเคนะครับ วันนี้เรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ